แล
ไฟก๋านละหันมันกิ๋นกั๋นตึงฮูก จะขอเป๋นลูก จะขอเป๋นหลาน วันนี้มาซอเขตอำเภอฝาง วงวานดงมิตรภาพ ศรัทธามีกิ๋นมีตานมีก๋านมีงานได้มาฮอมกำปาก มาซอดงมิตรภาพ บ่หื้อได้ขาดอันใด
เอาแต๊ๆ เน่อวันนี้นะ
ขอหื้อฮักเป๋นหลาน ขอหื้อฮักเป๋นลูก ฝากจ้างซอไว้ในอ้อมใจ๋ ปี้น้องละศรัทธาญิงจาย เป๋นก๋ำลังใจ๋สิบสาวจาวบ้าน ฮักน้องน้อยๆ ขอหื้อฮักเมินๆ เพราะมันมีค่ากว่าเงินเป๋นแสนเป๋นล้าน
เงินแล้วนี่เน่อ
แลน้อง
จะขอฝากตั๋วไว้เป๋นปี้เป๋นน้อง ถึงแม้นบ่ได้เกิดกะฮ่วมต๊องเดียวกั๋น แต่ว่าเฮาอยู่แผ่นดินทองแผ่นดินธรรม ดอยหล่ออำเภอฝางก็บ่ไก๋บ่ใก้ มันเป๋นแน่บุญกะแลวาสนา ของไอ้จันตาวันนี้ได้มาฮับใจ๊ ฝากเนื้อฝากตั๋วกับอาวอานะไป ปี้น้องเหนือใต้จาย
เจ้า ส่วนมากมาตังฝางนี่จะมาตังเขตรอบนอกเนาะ ตังในเพ่บ่ได้เข้ามานะเจ้า
จะขอฝากตั๋วไว้เป๋นปี้เป๋นน้อง ถึงแม้นบ่ได้เกิดฮ่วมต๊องเดียวกั๋น แต่ว่าเฮาอยู่แผ่นดินทองแผ่นดินธรรม ฝากเป๋นลูกเป๋นหลานตึงบ้านเหนือบ้านใต้ อย่างตาสามตอจะขอมาเป๋นลูกเขย หื้อน้องเขาเกยลวดเลยมาเป๋นไป บ่าวเฒ่าป้อฮ้างป้อหม้ายตางบ้านเฮามีว่ะ
อ้ายเขาจะเป๋นเขยน้องจะเลยเป๋นไป ปันว่าสาวบ้านไฮ่วันนี้ได้มาหา ขอบคุณแผวมนต์รักศรัทธาเปิ้นหลั่งไหลมาตึงหนุ่มตึงเฒ่า ก๋านงานบ้านเฮาก็มีสร้างสรรค์ไมตรีร่วมเป๋นเจ้าภาพเฮา จ้างซอขอขอบคุณเจ้าตึงบ่ว่าแก่เฒ่า อ้าว อ้าว มีก๋านมีงานเอาจ้างซอมาต้อนรับแขกเปิ้นแม่นก็หลั่งไหลมา เจิญเจ้าเจิญเจ้าละปี้น้องอาวอา เข้าวัดเข้าวามากั๋นเน่อเจ้า จะขอขอบคุณศรัทธาตังหลาย ตึงญิงตึงจายมาตังละตะเจ้า จริง แลเนาะ
บางคนก็มาขวาย บางรายก็มาเจ๊า อ้ายก็มาน้อง เฮาก็เฮามาซอตวยกั๋น ยามเมื่อวัดเฮาแล้วมีก๋านมีงานได้มากิ๋น มาตานตึงคนเฒ่าว่าคนแก่ กิ๋นไข่ไก่บ่ดีลืมไข่เป็ด คนใค่อยากกิ๋นเผ็ดหื้อต๋ำน้ำพริกแต๊ จะซอเอาใจ๋ศรัทธาป้อแม่ตี้ได้มาแวะในงาน มีก๋านมีงานตึงบ่หื้อได้ง่อม เอาเสียงซอมาขับกล่อม คนฟังลุ่มหาม น้องพัชรีกับจันตายังคาม จะเอาใจ๋คนฟัง ศิษย์สาวจาวบ้าน มาซอบ้านเฮาปากก้าคนใจ๋ดี 3 โมงตึงบ่หนี 4 โมงตึงบ่ยาง จีและน้อง
3 โมงบ่หนี 4 โมงละบ่ยัง ตั้งใจ๋มานั่งตึงบ่ฟั่งไปไหน ศรัทธาวัดเวียงชัยคีรีวงศ์จัดงานใหญ่กว้างละตำบลแม่ข่า เขตอำเภอฝาง ได้กิ๋นได้ตานตวยกั๋นม่วนหลาย รวมกั๋น 13 หมู่บ้าน ศรัทธาวงศ์วานมา
ตำบลแม่ข่านี่นะ 13 หมู่บ้าน แม่นบ่ล่ะ
ครัวกิ๋นครัวตานขอหื้อบ้านปงปุ้ง มาจ้วยกั๋นจุ มาจ้วยกั๋นตอบ มาจ้วยกั๋นฮ้าย มาจ้วยกั๋นหอม มาจาวบ้านจาวจอง ตกเหนือออกใต้ ศรัทธาได้ซอแสวง ได้จัดได้แจ๋ง เปิ้นได้เกียมไว้ จิม แลเนาะ
ตำบลแม่ข่ามี 13 หมู่บ้าน อี่นายน้องจันได้มาบอกบนผาม บ่าเดี่ยวนี้เลาะ บ่ใจ๋ใค่ถาม อี่น้องคนงามแม่เจ้าเดือนไหลด้าน 13 หมู่บ้านจะจื้อบ้านอะหยังหา ขอป้อบอกจันตาให้เขาสักครั้ง ตำบลแม่ข่ามี 13 หมู่บ้าน หมู่ 1 จะจื้ออันใด
โอ้ มาถามบ่าเดี่ยวเนี่ย
อ้ายบ่ถามละอ้ายก็ตึงบ่ฮู้ เขาจมมีจู้ในมันจ้างเป๋นสาร บ่บอกจันตาบนผาม น้องคนงามมาบอกใก้ตี้นี่ หมู่ตี้ 1 จะจื้อว่าอันใด ขอป้ออธิบาย ขอป้อไขกล่าวจี
ถามน้องแล้วน้องจะถามใผ
แล
ก นบ่ทำมาเป๋นก๋านตี้บ่ฮู้ ข้าวต้มบ่มีจู้ในมันจั่งเป๋นสาร ตำบลแม่ข่า เขตอำเภอฝาง บอกก๋างผามี 13 หมู่บ้านละ จะบอกหื้อตั๋วได้ฟัง จันตายังคาเมื่อมานั่งก๋างฮ้าน หมู่ 1 สบขาอย่างอั้น หมู่ 2 ตกดงป่าลัน
หนึ่งสบขา สองดงป่าลัน
เจ้า หมู่ 1 ปี้น้องสบขา ศรัทธาเปิ้นก็มาร่วมกั๋นนะ หมู่ 2 บ้านดงป่าลัน หมู่ 3 ห้วยม่วงดังอั้นนะ หมู่ 4 จะบอกหื้อฟัง ห้วยโจ้ติดต๋ามมาร่วมงานแหมซ้ำ
หมู่ 4 ตี้ไหนครับ
ห้วยโจ้
มีตังใดบ่เพกอะ เอา
แลน้อง
หมู่ 4 จื้อว่าบ้านห้วยโจ้ บ่ใจ้ขี้โม้เหมือนสมรักคำสิง บ่าเดี่ยวว่าป้อใจ๋ละจะถามแม่ญิงละ เอาว่าความจริงนั้นออกมาบอก หมู่ตี้ 5 เปิ้นจะจื้ออะหยัง ขอน้องคนงาม สู่เขาปอตอบ อ้ายเป๋นคนถาม หื้อสูเป๋นคนบอก หมู่ 5 จื้อบ้านอันใด
ยังถามป้อหลวงก่อนบ่
ว่าไปเลย ก่อนว่าอ้ายบ่ถามละอ้ายกะตึงบ่ฮู้ คนเฮาบ่เล่นจู๊ไปม่วนก้นตี้ไหน บ่าเดี่ยวจันตาป้อใจ๋อ้ายจะขอถามนาย นี่ก็ว่าอั้น หมู่ 5 หมู่ 6 จื้อบ้านหยังหา ป้อเตสนาบอกอ้ายก๋างฮ้าน
เดี๋ยวฟังนะเจ้า
จีม เลยน้องนะ
จะบอกแผวปูลุงแม่ป้า หมู่ 5 ก็แม่ข่าเหมือนกั๋น ตะกี้อ้ายเขาได้ฟัง ต๋ามกำมาได้อู้ได้กล่าว หมู่ 6 ก็ปี้น้องหลายฝาง เปิ้นแม่นั่งฟังตึงหนุ่มตึงเฒ่า อู้กั๋นสำเร็จแล้วเล่า หมู่ 7 สันต้นเปาก็แม่
หมู่ 6 นี่เป๋นบ้านต๋ำบลกะ แม่นบ่
มีก็นี่จ๋นครบ หมู่ 6 ก็คือหลายฝาง สันต้นเปา หมู่ 7 แหมกำ จะบอกหื้อฟังดังอั้น เด่นห้วยเดื่อเวียงชัย หมู่ 8 แต๊กา ปี้น้องแอวแอมากั๋นหลายลำ
แล้วแม่ข่านี่หมู่หยัง
จริง แม่ข่าหมู่ 5
อ๋อ
แลเนาะ
หมู่ 5 ก็จื้อว่าบ้านแม่ข่า น้องหล้าก็สูมาเล่าไขปานนะ จื้อบ้านของเฮามันก็ตึงจาดงาม มาเล่าไขปานแล้วสองหน้าจ้างปี้ ตำบลสบข่า ตำบลแม่ข่า เปิ้นว่าอำเภอฝาง มาเล่าไขปานหื้ออ้ายฟังตี้นี่ ตะกี้หมู่ 6 สูก็ไขก้าวจี้ จื้อบ้านหลายฝางเนาะนะ
แม่นละเจ้า
บ้านสันต้นเปา อันนี้คือหมู่ตี้ 7 มันหยังมาเน็ต เป๋นแน่นเป๋นหนา แล้วหมู่ตี้ 8 ขอปอบอกจันตา หมู่ 9 ต่อมา ไผจ๋าปี้อ้าย สองหมู่บ้านนี้จะจื้ออะหยัง ปอเล่าไขปานและตาจ๋ารย์จะจ๋ำไว้
จ๋ำไว้ก่ะ มาไขว่ล่ะ
และน้องอะ
โอ้ย เล่าไขปานนะตั๋วอ้ายจะจ๋ำไว้ บอกหื้ออ้ายเขาจะไปฟังนี้ บอกหื้อตั๋วแหมตี้เขียนแม่ ตะกี้มีหมู่ตี้ 8 เด่นห้วยเดื่อเวียงชัย ก็มาละปี้น้องศรัทธานั่งยายเป๋นแล อันนี้คือหมู่ตี้ 8 เปิ้นนั่งเป๋นแลรอฟัง
เด่นห้วยเดื่อเวียงชัย
จื้อยาวเหลือเปิ้น
จื้อยาวฮ้องยากเด้อบ้าน
สันป่าในตกตี้หมู่ 9 หมู่เฮาได้มาฮ่วมกั๋นละ หมู่ 10 คือไหมลายฟาง 11 ละปี้น้องหนองอ้อม ดงมิตรภาพตกหมู่ 12 สร้างความปรองดอง เป๋นปี้เป๋นน้อง
บ้านเฮานี่มิตรภาพนี่หมู่ 12 เนาะ
จริง แลเนาะ
หมู่ 12 บ้านมิตรภาพ เน็ตบ่ได้ปากกะสูมาเล่าไขปาน วันนี้แล้วเลาะได้จัดก๋านจัดงานนะ มีปอยมีแลม ถือว่าเป๋นงานใหญ่ หมู่ตี้ 13 จื้อบ้านอะหยัง ปอเล่าไขปานหื้อตาจ๋ารย์นะปี้อ้าย ห้วยโจ้ย ห้วยโจ้เหนือ อ้ายตึงจะจ๋ำไว้ น้องไทยและอ้ายจะจ๋ำหื้อดี อันนี้
ห้วยโจ้นะ
ห้วยโจ้
บ่ใจ้จ้วยโห้ย ไอ้ศักดิ์สิทธิ์วันนั้นนะ เออ
อันนี้คือบ้านห้วยโจ้
เจ้า
บ่ใจ้ขี้โม้ คือห้วยโจ้เหนือ มีก๋านมีงานนะม่วนล้ำม่วนเหลือ มาตึงกับบ้านเหนือบ้านใต้ หมู่ 12 ดงมิตรภาพ เน็ตบ่ได้ปาก วันนี้จ้างซอมาฮับใจ๊
บ้านเฮานี่คือหมู่ 12 นะเจ้า
จีม และน้อง
งานนั้นยังบ่ปอจ้างซอมาฮับใจ๊ละเข้านา ใหม่จะทักทายคนหลาย ยืดเส้นยืดคอฟังซอต๋ามสบาย อัธยาศัยญิงจายแก่เฒ่าดงมิตรภาพคือหมู่ 12 สร้างความปองดองตึงดีเตี้ยงเต้า ร่วมงานตึงหนุ่มมาตึงเฒ่า เพราะว่าบ้านเฮาจัดหนัก
เปิ้นจะจัดงานอะหยังนี่
จัดก๋านจัดงานนะดงมิตรภาพ เปิ้นละบ่ขาดเอากั๋นเป๋นกั๋น ศรัทธาบ้านเฮาจะได้กิ๋นได้ตาน พร้อมใจ๋กั๋นตึงหนุ่มตึงน้อย วัดเวียงชัยคีรีวงศ์ ศรัทธาหลายคนหลั่งไหลมาเรียบร้อย จริงแลเนาะ
วันนี้วัดเฮาเปิ้นได้จัดงานใหญ่บ้านเหนือบ้านใต้ มากิ๋นตานร่วมกั๋น ได้ทำบุญร่วมชาติ ได้ตักบาตรร่วมขัน เปิ้นมีงานอะหยัง สูจ้างฮู้ก่อ มาปะว่าให้งานยามแลงยังมีเจ้า อี่นายเป๋นสาวจะต้องมีตั๋วป้อ มีงานอะหยังนายจ้างฮู้ก่อ อ้ายจะลองล่อสักกำ
โอ้ บ่ฮู้ บ่ฮู้ เจ้ามาเถิงเจ้าก็เมาแต่งตั๋ว
โอ้ย
อ้ายบ่ไปถาม
โอ้ย มีก๋านมีงานละกับว่ากับวัดปี้หลายน้องนัก อ้ายเขาจะขอถาม วันนี้แล้วลอกเปิ้นมีงานอะหยัง พัชรีคนงาม นายเขาป้ออู้ เปิ้นว่าห่ออู้อยู่ ถ้าว่าบ่เตผ่อใน เตวดาต๋นใด มันจะเข้าใจ๋ฮู้ จริงแลน้องอะ
บ่เข้าใจ๋อธิบายหื้อฮู้ สองแน่ลูกปู่สู่ก็ล้นแม่ถาม มาซอกกระจังแต่ยังคา บ่ต้องมาถาม ตั้งตั๋วน้องเนา บ่ก็แม่เถิงก็เขียนคิ้วเขียนต๋า แม่บ้านเปิ้นได้ยกแด่ขันเข้า บ่กองแม่เถิงตะเจ้า น้องเนาบ่ตันถามคนใด
กั๋วบ่ได้ผัวกะ
บ่เกี่ยวหยังกั๋น บ่กองแม่เถิงมากิ๋นน้ำกิ๋นข้าว ตั๋วน้องเนาเจ้าบ่ตันถามใผ เฮาเป๋นแม่ญิงมันอินปอ จะต๋ายเตียวแม่เตียวไปแต่งต๋าแต่งหน้า เตื้องบ่ได้ถามเก๊าถามกั๋น เปิ้นจัดก๋านจัดงานอะหยังกั๋นนั้น
เอ้ย ไปถามใผ
แลน้อง
พัชรีก็มาเถิงเมื่อตะเจ๊า อี่นายน้องเนาฟั่งแต่งหน้าแต่ งตั๋ว เปิ้นหื้อมาซอ บ่ใจ้หื้อมาซอผัว มาฟั่งไปแต่งตั๋ว มันตึงสลิดอย่างว่า จักซอแม่ญิง นิสัยบ่ใค่ดี มันอยู่ตี้ไหนมาคันก็นะคันก็ แต่งเอาลิปมาทา แต่งเอาแป้งมาปอก มันเซาะหากายลอกหัวแดง
โอ้ จะตบปากไอ้ต๋า
อะไร
โอ้ย อย่ามาปากบ่ดีอย่างนั้นน่ะ
นี่อย่างมาเลยเนี่ย โอ้ เอาโดนหมัดมามึงเลยว่าเนี่ย
โอ้ แม่ซอ มาเยียะก๋านบ่ได้มาเซาะผัว
ก็อะหยังบ่ได้ไปเกียดไปโขด
โอ้ อะหยัง เกียดก้าโขดก้า
บ่ได้เนี่ย
โอ้ ถ้าบอกว่าเฮาจะมาโขดสักกำอีแม่เหย
ไอ้ไป
โอ้ ว่า บ่ากองแม่เถิงอะ มันชลิดหยังบอกจ้างซอแม่ญิงมันอยู่ตี้ไหน มันละชลิด